ต้องขอยืนยันว่าไม่มีการกลับไปคืนดีแน่นอนนะครับอ๋อผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ผมไม่เกี่ยวเขาไปโพสต์เองผมไม่รู้เรื่องด้วยนะฮะอ๋อไม่มีครับไม่ได้คุยกัน ผมไม่ได้ไปอ่านเลยครับ ไม่ได้ไปอ่าน พอดีมีงานเยอะ
คุยกันตลอดไหมคะพี่
ผมไม่เคยคุยกับกานต์เลย นะครับไม่เคยคุยกับกานต์เลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่หย่ากันเนี่ยวันจดทะเบียนหย่าไม่เคยคุยเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวเคยคุยแต่กับลูกนะครับ ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้สนใจ ผมไม่ได้ไปตามดูFacebook หรือ IG ของใครเลยนะครับผม
ถ้าฝ่ายนั้นอยากจะคืนดีจริงๆพี่เสกแบบจะคืนดีไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่
ถึงพี่เสกตัดเยื่อใยไปเลยนะคะครั้งนี้
อ๋อผมก็มีสาวๆของผมอยู่ <laughs> เพราะนั้นผมเองก็จะไปคืนดีเพื่ออะไรในเมื่อผม ออกจากคุกมาเรียบร้อยแล้วผมจะไปติดคุกเพื่ออะไร <laughs> เพราะนั้นผมไม่ไปหรอกครับ อ๋อไม่ครับไม่นั่นมันเป็นเรื่องของ ความต้องการของคนอื่นแต่ไม่ใช่ความต้องการของผม เพราะนั้นผมเองอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วนะครับอ๋อไม่ผมในเรื่องของความ จะกลับมาเป็นคนรักกันนี่ไม่มีทางแน่นอนแต่เป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนกันช่วยกันเลี้ยงลูกเนี่ยสบายมากเพราะลูกของเราเนี่ยเป็นลูกของเราทั้งสองคนเข้าใจไหมฮะเพราะนั้นผมเองไม่ได้เป็นคนใจร้ายก็คือลูกเนี่ยเขาก็ เราต้องเลี้ยงดูเขาส่วนความจะเป็นแฟนกันไม่มีแน่นอนนะครับ
แต่เรื่อง
อ๋อไม่ คงไม่ต้องถามหรอกเขาก็หมายถึงผมนั่นแหละ แหม จะมีใครเขาก็คงคิดถึงผมอะพูดง่ายๆ
คิดถึงบ้างเหรอคะ
<laughs> ผมไม่คิดถึงครับ ผมไม่คิดถึงผม
วันนี้เห็นบอกพี่กานต์มาด้วย
เมื่อกี้ผมเจอลูกชายอยู่ เอาไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอ ผมเองไม่ได้มีความคิด ที่ไม่ดีต่อเขาเลยนะครับอันนี้พูดก็พูดนะเรื่องจริงก็คือผมไม่ได้มีความคิดไม่ดีกับเขาและรู้สึกที่ไม่ดีกับเขาแต่การที่จะกลับไปเป็นภรรยากันสามีภรรยาไม่มีทางแน่นอน เพราะนั้นก็ ให้เขามีแต่ความหวังดีให้เขาแล้วก็ช่วยกันดูแลลูกเราแล้วก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ